งามยามดีเปิด กล้องแล้วกับกับซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ครับก็ โหตื่นเต้นนะฮะ
ตื่นเต้นครับ
ได้บวงสรวงแล้วแล้วก็อีกนิดเดียวก็จะเปิดกล้องกันแล้วนะครับเปิดกล้องประมาณกลางเดือนหน้าครับผม
เป็นไงกับ
ดีใจครับตอนนี้รู้สึกอ่ะ อีกนิดเดียวแล้วได้เปิดกล้องจริงๆแล้วก็พองานตัวนี้มันจะเป็นงานแบบแนว comedy แฟนตาซีอย่างนี้นะครับมันก็เลย เข้าทางนิดนึงแล้วพี่ๆนักแสดงน้องๆทุกคนนี่ก็แบบเต็มที่มากๆกับการแบบซ้อมบทกับการเวิร์กช็อปที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับผม
ฟังจากชื่อเรื่องก็แอบแบบอุ้ยมันซับซ้อนเหมือนกันนะครับ
ครับ
เล่าถึงที่มาของชื่อเรื่องหน่อยได้ไหมครับ
อันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าชื่อเรื่องเนี่ยมาจากตัวนิยายนะครับเพราะว่าซีรีส์ของเรามาจากอ่าดัดแปลงมาจากนิยายที่ชื่อว่าชื่อตามนี้กันนะครับอาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลกกลายเป็นทางด่วนอวกาศครับผมคือเรื่องย่อนี้ก็จะเกี่ยวกับวิศวกรอวกาศท่านหนึ่งนะครับก็คือมนุษย์ต่างดาวท่านหนึ่งนี่แหละลงมาที่โลกแล้วก็ มีภารกิจที่ต้องมาทำลายดาวโลกนี้แต่ทำไมถึงอยู่ดีเฮ้ย ลงมาก็ไม่ทำไมไม่ทำลายล่ะก็เพราะว่าฝีมือทำอาหารของพี่ชนแดงของเรานั่นเอง
ชนแดนครับ
ที่ช่วยโลกนี้เอาไว้ครับผมแล้วก็ได้เจอกับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวด้วยกันที่อยู่บนโลกหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นเพื่อนบ้านอาศัยอยู่รอบๆแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับความสุขครับความสุขของทุกคนที่ได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ครับผม
อย่างนักแสดงครับทำไมถึงต้องเป็นสองคนนี้เออ
ทำไมครับผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมครับ
เออ นั่นน่ะไม่มีคน
เห็นอะไรในตัวเราสองคนครับ
ไม่มีคนอื่นแล้วเหรอครับ
นั่นสิครับ
เป็น เรียกว่าเป็นคู่จิ้นระดับตำนานดีกว่าครับผม
โอ้ยโอ้ย
ที่ยังมีชีวิต ขนลุกเลยคำนี้
ใช่ฟังแล้วแบบคนลุกสู้
ครับ
เห็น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 แบบเขาเรียกนะความน่ารักหรือเห็นอะไรของคู่นี้ครับถึงแบบ
ครับ
ผมว่าสองคนนี้มี moment ที่ทั้งน่ารักและตลกอยู่ในคนเดียวกันเลยครับผม
อืม
แล้วพี่ๆก็มีเคมีเข้าเข้ากันได้ดีด้วยนะครับ
ครับ
พี่ๆรู้สึกยังไงบ้างครับแบบมาเล่นเรื่องนี้
ดีใจนะครับ ดีใจมากๆตอนแรกที่ได้รู้จาก Very Guest ว่าจะติดต่อกันกับริทมาก็รู้สึกแบบเฮ้ย ริทจะเล่นเหรออะไรเงี้ยริทก็ถามกันว่ากันจะเล่นเหรอ
ใช่ ก็ตกลงกันนะฮะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดนายเล่นฉันเล่นอ่าพูดคำหยาบไม่ได้
ใช่
อ่านายเล่นฉันเล่นอ่าครับก็ก็เลยตกลงเล่นกัน
ดูแปลก
อะไรนะ
อะไรนะ
เล่นกัน
จัดไปได้หรือเปล่า
จัดไฟยากไหมครับ
ค่ะ
เออต้องถามผู้กำกับอ่ะมัน
ก็ เดี๋ยวผมจะถือโฟมไว้ต่างหากแล้วกันถือโฟมไว้แยกต่างหาก
ใช่ไหมเริ่มเริ่มก็สนุกละ
เรื่องคุณสนุกละ
จากแบบว่าตำนานเอ่อเดอะสตาร์หกเนาะ มาร่วมงาน
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงบ้างเอ่ย
สนุกดีครับตั้งแต่คือเรายังยังยังไม่เริ่มเปิดกล้องเนาะแต่ว่าขั้นตอน
ๆจริงๆ ครับ
ก่อนก่อนก่อนหน้านี้ก็จะมีการถ่ายแบบว่า
ไพลอต
ไพลอต
pilot นะครับถ่ายโปสเตอร์แล้วก็มีการแบบเนี่ยเข้าอ่านบทการเรียนเขาเรียกเวิร์กช็อปกับกับครู
อืม ครับ
acting อะไรเงี้ยครับผมก็มีความ
อืม
สุมหัวกันแล้ว
ครับ
ผมว่าอ่านบทนี่เป็น moment ที่ฮามากนะฮะเพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วแบบพี่ๆสองคนนี่คือโบ๊ะบ้ากันมาก
จริงครับ
เล่นมุกกันแบบเละเทะไปหมดนะ แต่เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเรื่องที่ดีหมายถึงแบบมันทำให้ซีรีส์ของเราอะ comedy แน่นอนนะครับผม
ใช่
หมอฤทธิ์เล่นมนุษย์ต่างดาว
เป็นมนุษย์ต่างดาวครับวิศวกรด้วย นี่เออวิศวกรต่างดาว แต่ว่าโดนโดนเหมือนโดนคนในดาวแกล้งเพราะจริงๆอ่ะในเรื่องอ่ะโลกอ่ะจะเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นชุมชนห่างไกลเป็นดาวห่างไกลแล้วเขาก็จะตัดดาวเนี้ยเป็นแบบไปเป็นทางด่วน เราเราก็ไม่เป็นโลกเราเนี่ยเป็นที่ที่แบบคนอ่ามนุษย์ต่างดาวที่เขาแบบอีกโลกเนี่ยเขาไม่อยากมากัน เราโดนแกล้งให้มาที่นี่ ให้มาทำลายโลกอะไรเงี้ยครับใช่
ก็เป็นเชฟ
ใช่ครับผมเป็นเชฟ ชื่อว่าชนแดนครับอยู่ในดาวโลก ซึ่งเป็นดาวที่เขาแบบไม่ต้องการกันอะไรเงี้ยจะมาสร้างทางด่วนเพื่อจะข้ามไปดาวอื่นนะครับแล้วก็ทำอาหารด้วยเอ่อเรียกว่าอะไรความรักแล้วก็คิดถึงคุณยายนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบ ชอบทำอาหารเพื่อแผ่คนอื่นอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งเขาก็เข้ามามาเจอเข้า ก็เลยทำอาหารให้เขากินเขาก็เลยแบบติดใจฝีมือของเรา
ใช่
หวานแน่เลยเนาะ
คู่ปีโป้
หวานเจี๊ยบ
ครับ
คู่หนูเป็นไงครับ
โก้เหรอครับโก้รับบทเป็นดิมครับ ก็เป็นช่างตัดผมครับผมมาสร้างสีสันในเรื่องเป็นเพื่อนบ้านกัน
บ้าน
ก็เลยตัดผมไม่หมดเลย
ไม่ใช่
ตัดผมทุกคนนะครับ
น้อยนะคะก็มาพบกันยังไงบ้าง
ค่ะเดี๋ยวก็รับบทเป็นแฟนนะคะ เป็นน้องที่เป็นเพื่อนบ้านกับพี่ดิมแล้วก็พี่ชนแดนค่ะ ก็จะเป็นตัวสร้างสีสันเป็นตัวป่วนของพี่ๆค่ะ แล้วก็เป็นคนส่งกาแฟให้พี่ๆว่าเออวันนี้กินกาแฟหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วใครเป็นมนุษย์ต่างดาวบ้างคะยกมือ
ใครเป็นมนุษย์ต่างดาวยกมือขึ้นใครมาจากดาวอื่นที่ไม่ใช่โลกบ้างยกมือขึ้น
จะบอกว่ามีทั้งคนและสัตว์นะครับอยู่ในนี้
จริงปะ
อ่า
ใช่ครับ
มีทั้ง ไม่เชื่อ ไม่เชื่อซะด้วย
มีคนไม่เชื่อ
ไม่เชื่อซะด้วยอ่านี่
ผมเล่นเป็นเหงาครับเหงาก็คือเป็นคนในร่างแมวครับ ผมจะกลายเป็นแมวอันนี้อะไรคือแมว
ไม่ใช่อันนี้คือน้อง
ไม่ใช่
น้อง
ไม่ใช่ทั้งคู่ไม่ใช่ทั้งคู่อ่าใช่
นี่ก็แมวหนึ่งตัว
นี่ก็แมวหนึ่งตัว
คุณอาจจะเป็นหมูนะครับ แต่ว่าจริงๆเป็นแมวเป็นแมวเป็นแมว
เลือกไซส์ได้แบบโอเคเลยนะฮะ
เป็นคู่กันเป็นคู่กันเอ๊ะหรือว่าจะจิ้นจิ้นหรือเปล่าคะ
อ่าแล้วนี่อาจจะมีแบบแมวจิ้นแมวนะอ่า
มันอาจจะมีซีนแมวกอดกัน
ก็เป็นไปได้ผสมพันธุ์แล้วนะไม่มี
โอเคชนน่ารักดี
เล่นเลย
เฮ้ยทำไมคุณทำไมคุณดูเชื่องช้าอย่างคุณเป็นอะไรครับเนี่ย
ผมมาจากดาวที่ชื่อว่าดาวโซโลครับผม
ครับ
ชื่อในเรื่องก็รับบทเป็นสล็อตครับ
อ่า
มีหลายดาวนะ
ผมจะผมจะเป็นเหมือน feel เหมือนพนักงานในแบบ
ในร้านผม
ในร้านของการเขาอะไร
ซึ่งแปลว่าเขาก็ต้องทำอะไรแบบเชื่องช้ามาก
ใช่ครับสมมติว่าเขาแบบให้ผมไปแบบว่าไปตักข้าว ผมว่าจะใช้เวลาสักประมาณสองชั่วโมงอะไรแบบนี้
ไม่ต้องขาย
ล่าช้ามาก
เลยจะได้กิน
ใช่
ครับของผมในเรื่องชื่อเทปครับผมเป็นมนุษย์ต่างดาวครับแต่ว่าเป็นคนคุม คุมพี่ฤทธิ์
เป็นเพื่อนอ่าเป็นเพื่อนที่ปรึกษาได้เป็นคนช่วยในในยามวิกฤต
เป็นเพื่อน ใช่ทุกอย่างอยู่ที่ผม
ช่วยได้ไหม
ผมช่วยได้
อ่า
spoil หรือเปล่า รับบทเป็นเซียนครับผมเป็นตำรวจอวกาศมาตามตัวพี่ฤทธิ์กับอวกาศ
เป็นตำรวจที่
เป็นตำรวจที่มาจับ
ดูไม่น่ากลัวเลยอ่ะ
เออ
ส่วนเดวิดรับบทเป็นไลกาครับผมเป็นช่างไฟครับ
เอามาเราไปในตำนานมาแล้ว
แอร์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 ครับ
มันมันความแฟนตาซีอะค่ะมันมันจะ เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ก็ต้องแน่น
โอ้ประมาณนึงเลยครับผมมันจะมีอ่าต้องบอกกันว่า
เราเยอะมากครับ
จริงอุ้ยอย่าพูดถึงเลยโอเค
ไม่แค่ฉากเปิดตัวนะเป็น ซี จี ลอยลงมาจากอวกาศนะครับ
เราขึ้นไปถ่ายในอวกาศกัน
ใช่ อะไรอะไปกับนาซาอะไร
อะ
ให้พุ่งกับเขาพูดตรง
เรื่องใหญ่แล้วทีนี้เออจริงๆผมว่าเรื่อง ซี จี เรื่องพวกนี้ครับเราพยายามทำให้มันดูเป็น mood แบบเฮ้ย comedy เนี่ยแหละแต่ ซี จี เราก็ ไม่เขาเรียกว่ายังไงดีไม่แบบไม่น้อยหน้าไปกว่าเรื่องอื่นแน่นอนครับ
แล้วมีน้องแมวสองคนนี้ไหมคะ
น้องแมวสองตัวนี้มีบทบาทสำคัญในเรื่องเลยอยากให้ติดตามว่าอ่าจะไปอยู่ที่ตรงไหนอะไรยังไงใครจะเป็นคนสวมอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะมาถามความหมอฤทธิ์กับกันหน่อยค่ะมันจากที่อยู่ที่เพื่อนแล้วมาแบบมองหน้ากันแล้วมันจะต้องมีแบบว่า
เห็นไหมได้อยู่ไหม แค่มองเบาๆนะ
อันนี้เบาๆเหรอ
แค่มองเบาๆ
ถ้ามองแรงๆอ่ะ
ได้ไหมหมอฤทธิ์ได้
ไม่ได้ อะไรอ่ะ อันนี้คือเมื่อกี้เสียอาการเหรอโอ้เสียอารมณ์มากกว่า
เนี่ยไม่ชอบติดตลกอย่างเงี้ย แต่ลึกๆเขาอะเขารักผม
เชื่อดิเขาเขินเขา
เขินเขินเขินจริงๆ
ถ้าเขาไม่รักผมเขาไม่เล่นเรื่องนี้หรอก ทุกวันนี้เขารวยจนเขาแบบไม่ต้องรับงานบางเธอก็ได้แต่ว่า
เอาจริงเลยนะให้ผมแล้วเออพูดไปเรื่อยเออ
คุณบอกผมเอง
ไม่หมอฤทธิ์แบบนานๆรับละครรับอย่างนี้ด้วยแหละ
ใช่
ไม่คือเขาโทรมาตือนะว่าแบบฤทธิ์คุณจะเล่นไหมคุณจะเล่นไหมถ้าถ้าคุณไม่เล่นผมไม่เล่นนะแต่จริงประโยคจริงไม่ใช่คุณผมนะอ่ะแต่ทุกคนเข้าใจกันอ่ะคุณจะเล่นไหมถ้าคุณไม่เล่นผมไม่เล่นนะแบบแล้วก็โทรประประมาณสามรอบแล้วก็วางสายปุ๊บก็ direct message มาจะเล่นจะเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะ ถ้าพูดขนาดเนี้ย อืม
แล้วผมต้องเป็นคนดูแลความรู้สึกเขานะแม้กระทั่งเมื่อวานเนี้ย
ฮะ
คือเวิร์กช็อปกันวันแรก
กัน กันใช่
ไม่ได้ดี
กัน
ไม่ใช่เวิร์กช็อปวันแรกเนี่ย แบบ บางทีแบบมีซีนนี้แต่ว่าคุยกันว่าเฮ้ยจะหวานได้แค่ไหน
อ่า
เรากลับบ้านไปปุ๊บก็ถามว่าวันนี้ทั้งหมดโอเคไหมอะไรเงี้ย
แต่ก็ไลน์มาถามโอเคไหมอะไรเงี้ย
โอเคผมก็โอเค
อ่า
บอกว่าแฟนๆแบบว่าเขียวน้ำเงินได้แบบกลับมาเพื่อคูแน่นอน
โอ้โห เตรียมตัวเลยครับ
โอ้โหเตรียมตัว
เรือจอดแล้วเนี่ยเออใครจะไม่ลง พวกเธอลงพวกเธอลงเลยฉันไม่ลง
อะไรวะทิ้งคนทิ้งลูกเรือได้ไงอ่ะ
เขาเขาไม่แต่ไม่แน่นะเพราะว่าจริงๆอ่ะโอเคซีรีส์เนี้ยมันก็ถือว่าเป็นซีรีส์วายใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ กลิ่นหรือว่ารสชาติของความเป็นวายเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้ไม่ได้เจอกันในซีรีส์อื่นๆมันอาจจะเป็นเนาะการที่เอาเอาเอาฤทธิ์กับกันมาแน่นอนอยู่แล้วแหละคงไม่ได้ต้องการให้มารักกันหวานซึ้งแต่มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ เป็นเป็นเคมีในเรื่องที่ทำให้เราแบบลงเอยกันได้โดยที่โดยที่ไม่ใช่เป็นประโยคบอกรักหรือประโยค ทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยต้องรอดูมันพูดไม่ได้เลยถ้าพูดคือ spoil
จิ้นจิ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่คะ
อะไรนะฮะ
จิ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่ค่ะบอกแฟน
เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าที่ไม่จิ้น
ก็ไปหักความหวังเขาอย่างเงี้ย
รักช็อต รักช็อต
ก็การันตีความฟินเนาะ
การันตีครับ รีบไปการันตีผมการันตีให้
คนนี้เขาหา moment เก่ง
ครับ
อ่าส่วนลิศก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉีก moment เก่งเหมือนกัน
แต่หมอฤทธิ์มีคิวเนาะผู้บริหารใหญ่คลินิกทั่วประเทศไทยแล้วขนาดนั้นอ่ะ
เนี่ยทุกวันนี้ยอดตกครับมาแสดงซีรีส์
ยังไม่ได้เปิดกล้องเลย
ยอดตกครับมาทำซีรีส์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายซีรีส์เสร็จเดี๋ยวค่อยไปดันยอดใหม่ครับ
เขาฝากฝากติดตามหน่อยก็ได้ผู้กำกับก็ได้
ครับไปตามหน่อยครับ
โอเคครับก็ยังไงฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
อาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลกกลายเป็นทางด่วนอวกาศครับ Last Meal Universe ครับผม
ครับ ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ฝากแบบว่าช่องทางบอกว่า
ช่องทาง
อ่า ก็ฝากติดตามซีรีส์ของเราด้วยนะครับทางช่องวันครับผม
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงประกอบซีรีส์ด้วยครับผมรอติดตามกันได้แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
ยืนแบบ โบกไม้โบก